นี่ครับ มาอยู่กับเชฟอาร์ม Channel นะครับ ก้อยหอยอะไรครับ
หอยเชอรี่ครับ
หอยเชอรี่ครับ ได้ได้บล็อกหลังไหมครับเนี่ย
น่าจะอยู่นะฮะ ถ้ากินหมด <laughs> กินหมดแล้วก็ตามหาโรงพยาบาลเลยนะครับบล็อกหลังแน่นอน
เสียงเงียบขึ้น
ครับกับทีมงานบล็อกหลังของเรานะครับ วันนี้สองคำก็บล็อกหลังแล้วครับ
ต้องแจ้งแพทย์ไว้ก่อนนะฮะ
ไม่ต้องกลัวครับสบายครับ สบาย เอาแบบสบายสบายครับ เคยบล็อกมาแล้วครับ สองวันสามคืนครับ
ครับจาก อี พี แล้วครับกับการซอยจุนะครับ
ตอนช่วงนี้แล้วสร้างไม่ดังโอ้พ่อหนุ่มจัดไม่หนักเกิน
วันนี้ไม่จ้างหมอมาไล่ปอบนะฮะ
วันนี้ไม่มีหมอมาไล่ปอบนะครับ เพราะว่าปอบปอบไปแล้วครับ
อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง โจวาด วันนี้วันอาทิตย์
ครับข้าวคั่วข้าวคั่ว เรามีผักสะเดาแบบบ้านๆครับ
นี่ หักดอกคำครับหักดอกคำ
ครับผม
หักดอกคำ มันเกิดอยู่ที่นาด้วงครับ
ใช่แล้วครับ
นาดอกคำมันเหรอ เออหักดอกคำ
มันนานหรอกครับ
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
ไม่รู้เลยสวย